รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจมาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสด น้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ Take Me Out Thailand ถูกชะตาท้าหัวใจการนัดพบกันระหว่างคนหนุ่มโสดและคนสาวโสด
วันนี้เราก็ต้องมาค้นหากันละค่ะว่าคนที่ทั้งเป็นหนุ่มโสดคนที่ทั้งเป็นสาวโสดใครที่จะได้ไปเดทกันร่วมลุ้นกันให้ตัวโก่งเลยล่ะค่ะ
แต่ที่แน่ๆตอนนี้ สามสี่สาวโสดของเราเป็นขวัญใจคนใหม่ของคุณผู้ชมแล้
เชิญค่ะ
ว
Please don't mess with my head.
Baby love, it should be easy.
เออมีความสุขอบอุ่นใจอยู่ท่ามกลางผู้หญิงโสดเหมือนกันดีดี
มีความสุขอบอุ่นใจเหมือนกัน
เออ
อยู่ท่ามกลางสาวโสดแจ่มๆทั้งนั้นเลย
เออ แล้ววันนี้เรามีสาวโสดที่แบบโอ้โหคุณคะเรามีนี่หลากหลายประเภทหลากหลายแบบนะคะวันนี้ก็มาอีกแบบหนึ่งนะคะขอต้อนรับกวางค่ะ
ดูก็รู้ว่าเธอไม่ธรรมดาจริงๆนะอ่ะตอนนี้เรารออยู่คนเดียวเท่านั้นแหละ
ค่ะ ผู้ชายโสดของเรา
หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
목이 잠든 새벽 너를 만나길려 나는 너를 기다리는데
สวัสดีครับ
심장이 꽂힌데 이제는 숨을 쉴 수 없는데
โอ๊
นี่นี่สินะที่เขาเรียกว่าพิมพ์นิยม
ย เกาหลีที่ทุกคนรอคอย
เอาละหนุ่มโสดถึงเวลาที่คุณต้องแนะนำตัวให้สาวๆรู้จักคุณหน่อยสิครับ
เออ
ครับผมผมบีมกรทัศน์สมบุญธรรมนะครับแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมอาจจะไม่ใช่คนที่น่ารักตลอดแต่ถ้าได้กอดก็อุ่นเสมอนะครับ
เฮ้ย จะบอกเลย ว่าเป็นคนเชื่อคนยากไม่เชื่อหรอกว่ากอดแล้วจะอุ่นเสมอ
กอดไหมครับเรา
ตัวนี้ตัวนี้
โอ๊ยบ้าเหรอ
เอาล่ะแต่ตอนนี้สงวนไว้ให้เป็นของสาธารณะก่อนนะ
อากระดากระดากระดา
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
อ้าวทำไมอ่ะ กอดไปแล้วเสียของดับไฟทิ้งเลยเหรอยังไงอ่ะ
ดับไปเจ็ดคนเหลือยี่สิบสามคนอาจจะถือว่ามีตำหนิหรือเปล่า
เอาเหรอตายฉันขอโทษ
เอาแต่ไม่แน่สาวซีซั่น 8นี่อาจจะ นิยมความหลากหลายอันนี้อาจจะพิมพ์นิยมแต่ทุกคนอาจจะไม่ได้ชอบแนวนี้
อ่า อ่าอ่าอ่าต้องไปถาม
ผมจะเริ่มต้นในการต้อนรับสาวโสดคนใหม่ก็คือกวาง
อ้าวกวางลายปริ้น
กวางครับต้อนรับสู่ Take Me Out Thailand ครับ เรารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากที่ได้ต้อนรับและคุณมาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะต้องบอกเลยว่ากวางคือคุณเป็นสาวที่มีสไตล์มากแต่คุณเริ่มต้นในการปิดไฟเอาไว้
ไม่ชอบผู้ชายใส่กางเกงขาฟิตๆอะค่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะฟิตแล้วมันเป็นไง
ว่า หยุมหยิมมากกวางแค่ก็แค่ทรงกางเกงเขาเท่านั้นเองเหรอหนุ่มโสดคนต่อไปขอให้ใส่สลงออกมาเลย
ทำไมอ่ะฟิตแล้วมันเป็นไง ก็ได้ไหมต้องสไตล์ดี
ขอให้คุณเจอคนที่ใช่นะเบนนี่คุณก็เป็นอีกคนที่คุณก็ปิดไฟอ่ะ
ใช่เขาหน้าตาเหมือนน้องชาย
หน้าตาเหมือนน้องชาย
อ้าว
ใช่แล้วถ้าสมมติว่าเราคบกันเหมือนมีอะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะคุณมีน้องชายหน้าตาอย่างนี้เลยเหรอ ต้องมีใครสักคนโดนเก็บมาเลี้ยงอ่ะ
เออ
ไม่คุณก็น้องคุณอ่ะ
ไม่เห็นมันจะไปในทางเดียวกันเลยอ่ะ
หน้าน้องน้องชายคุณไม่น่าจะออกตีตีแบบนี้นะคุณก็ดูตาโตนะดูคมๆนะคือหน้าตา
แต่อยากจะบอกว่าหล่อมาก
เออ
อ้าวอ้าวอ้าว
ขอบคุณครับ
แต่หน้าตาเหมือนน้องรู้สึกแปลก
อ้าวอ้าว
ใช่
เออ
ๆยี่สิบสามสาวโสดเขาเปิดไฟให้คุณครับ
ห้า
อีกเจ็ดคนเขาระเบิดตัวทิ้งไปด้วยเหตุผลง่ายๆคือสไตล์คุณเนี่ยไม่ใช่ในแบบที่เธอตามหา
เออไม่ใช
ซึ่งก็ไม่เป็น่ไรเราต้องไปต่อฮะ
ครับผม
ทีนี้สาวๆคุณเคยสงสัยไหมฮะว่าผู้ชายดูเจ๋งๆแบบนี้ดูหน้าตาน่ารักพิมพ์นิยมแบบนี้ทำไมเขาถึงยังโสด
นั่นน่ะสิ
มันก็มีเหตุผลที่ทำให้ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องความรักสักเท่าไหร่
ห้า
เป็นเพราะอะไรนั้นชมด้วยตาคุณเองและดับไฟได้ทุกเมื่อครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับผมบีมกรทัศน์สมบุญธรรมนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับตอนนี้เป็นนักศึกษาสัตวแพทย์ครับผมผมเป็นคนที่ติดเกมออนไลน์มากครับ ทุกเย็นเนี่ยหลังจากเลิกเรียนผมก็จะแบบนัดเพื่อนเฮ้ยมาตีฮอนกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเล่นวันหนึ่งถ้าสมมุติเป็นวันปกติจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็อย่างต่ำก็ประมาณสี่ชั่วโมงได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยสิบถึงสิบสองชั่วโมงเลยถ้าพูดถึงว่าติดเกมจนถึงแบบนั่งกินข้าวในร้านเกมผมว่าผมก็เป็นคนแบบนั้นนะครับเพราะว่าด้วยเราขี้เกียจออกไปข้างนอกด้วยแหละแล้วแบบมันติดพันอะระหว่างเล่นอะไรอย่างเงี้ยเล่นเกมจนเลิกกับแฟนเลยอะ ช่วงที่แบบผมเล่นเกมอยู่อย่างเงี้ยจะเป็นช่วงที่แบบคุยไม่รู้เรื่องเช่นโทรศัพท์มาอย่างเงี้ยผมก็จะรับ จะแล้วก็เล่นไปด้วยอะแล้วมันเป็นอารมณ์ที่ว่าเขาถามมาคำถามหนึ่งแล้วเราแบบอ๋ออ๋อกินข้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนว่าเราตอบดีเลย์มันทำให้เขารู้สึกว่าไม่สนใจเขาอะฝากถึงสาวๆสามสิบคนถ้าเป็นแฟนกับผมนะครับไม่ต้องห่วงว่าผมอะจะติดเกมเพราะตอนนี้ผมก็แบบ บรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็เล่นเกมน้อยลงแล้ว
เออ เออ เท่าไหร่ล่ะ
ดับไปสิบห้าคน
เออ
เหลือสิบห้าคนสาวๆมีปัญหากับผู้ชายติดเกมจริงๆนะ
จริง
ตอนนี้หายไปครึ่งๆเลย
จริงครับ
ตุ๊กตาผู้ชายติดเกมนี่ไม่ได้จริง
ค่ะไม่ได้ค่ะตอนแรกว่าจะลองขอ
ทำไม
test ของแบบพี่แม่ดูบ้าง
โอ้
เออเออเออ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
<laughs> คือเมื่อก่อนก็เป็นคนแบบว่าชอบเล่นเกมเหมือนกันนะคะแล้วก็เอาข้าวมากินบนคอมเลย
อ่า เอาคุณก็น่าจะเข้าอกเข้าใจคนคอเดียวกัน
แต่พอแบบ เพราะว่ามันเล่นแล้วมันก็เล่นไม่หยุดอะเพราะหนูก็เป็น
อ่า คือเป็นคนติดเกมเหมือนกันแล้วรู้ถึงข้อเสียของมัน
ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่อยากจะคบกับคนที่ติดเกมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีที่ไม่ได้มีปัญหาคุณจะติดกงติดเกมอะไรฟ้าก็เป็นหนึ่งในนั้น
เพราะว่าเป็นคนเล่นเกมเหมือนกันค่ะชอบ
เอ้าแต่ตุ๊กตาเนี่ยเป็นคนติดเกมเหมือนกันกลับไม่ชอบแต่คุณกลับชอบฮะ
คือเขาก็เป็นคนแบบเมื่อก่อนก็เล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนค่ะติดมากแล้วก็มีเพื่อนดีๆในเกมเยอะเหมือนกัน
แต่ดูทรงของฟ้าไม่น่าเล่นเกมออนไลน์นะน่าจะเล่นพวกไพ่นกกระจอกอะไรพวกนี้นะ คุณก็เลยมองว่าการเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่มีปัญหา
ใช่ค่ะ
อ๋อแบบนี้ก็มีเอาละนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสาวๆเนี่ยมุ่งตรงไปในประเด็นคล้ายกันคือติดเกมเนี่ยแปลว่าก็ต้องมีเวลาให้แต่เกมไม่มีเวลากับฉันแน่ๆ
เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยหนุ่มโสดหล่อแต่มีแต่ข้อเสียหรือเปล่าข้อดีเขาก็มี
ลองจัดด้านบวกๆดูบ้าง
เออ
นะว่าผู้ชายคนนี้มีดีที่อะไรบ้างเผื่อคนที่ปิดไฟไปอาจจะเสียดายนะครับและยังย้ำว่าอำนาจความโสดรอบสุดท้ายของผู้ชายคนนี้อยู่ในมือพวกคุณนะฮะ
อืม
เชิญครับ
ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าคุณไม่อยากพลาดรายการ Take Me Out สักตอนคุณอย่าลืมนะคะกด Subscribe ไปด้วยค่ะ
และยังมีความสนุกแบบอันเซนเซอร์อีกมากมายแต่การจะเข้าถึงความฮาเหล่านั้นได้ต้องกดสับตะไคร้ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
Subscribe ไม่ใช่สักตะไคร้